ส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้เรามองว่าน่าจะแกว่งอยู่ในกรอบแคบนะคะ ก็น่าจะเห็นการย่อตัวสลับได้ในระหว่างวันหลังจากที่เมื่อวานนี้ถือว่าดีดตัวขึ้นมาได้ในช่วงเปิดตอนแรกนะคะเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ย่อตัวลงมาปิดในแดนลบด้วยซ้ำนะคะ เมื่อวานนี้ มองในเรื่องของปัจจัยแวดล้อมตลาดอาจจะไม่ได้ดูเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ ในความกังวลใจต่อภาพ ข้อมูลเศรษฐกิจของประเทศหลักเนี่ยยังคงต่อตามต่อนะคะ ซึ่งก็ทำให้ในในแง่ของเศรษฐกิจอาจจะดูไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะคะ แต่ในเรื่องของปัจจัยในระยะสั้นอย่างอย่างเรื่องของการออกออกมาตรการ คิว อี ของยุโรปเอ่อของญี่ปุ่นในเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีส่วนช่วยในเชิงเซนติเมนต์ในระยะสั้นๆได้นะคะ ซึ่งในเช้าวันนี้ก็ดูเหมือนจะมีญี่ปุ่น ประเทศตลาดเดียวนะคะ ที่เปิดในแดนบวกค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะ อานิสงส์ของเขาคงได้เต็มๆจากการออกมาตรการ คิว อี ของ บี โอ เจ นะคะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่เอ่อเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ประกอบกับการดีดตัวแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้ค่าเงินเยนในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยอ่อนค่าลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นดูเหมือนจะเป็นตลาดเดียววันนี้ที่ดีดตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงนะคะ ห้าถึงหกร้อย จุดทีเดียวนะคะ ส่วนตลาดอื่นๆเนี่ยถือว่าทรงตัวในในแดนลบนะคะ ตามการเทรดคล้ายๆกับตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ก็ในเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจที่ทยอยประกาศออกมาในแง่ของ พี เอ็ม ไอ เนี่ยก็ถือว่าออกมาค่อนข้างที่จะดีนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าการร่วงลงของกลุ่มพลังงานนะคะ ตามราคาน้ำมันที่ร่วงลงไปนะคะ รวมไปถึงทองคำจากการดีดตัวแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ถือว่าส่งผลกระทบต่อ ภาพโดยรวมของตลาดหุ้นเหมือนกันนะคะ นอกเหนือไปจากเรื่องของเอ่อการติดตามผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะคะสำหรับปัจจัยภายในของบ้านเราเองดูเหมือนว่าไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากในช่วงนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้มีการประชุมกนง.ซึ่งก็เป็นที่คาดการณ์ว่าน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่จุดที่น่าสนใจน่าจะเป็นเรื่องของเอ่อประมาณการ จี ดี พี มากกว่านะคะ ว่าในปีนี้โตได้ไหมสำหรับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกคนคาดหวังนะคะ ก็เริ่มมีบางส่วนมองว่าอาจจะไปไม่ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่สำหรับในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยก็คงต้องรอเรื่องของการประเมินภาพทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นนะคะ ที่ทางรัฐบาลเพิ่งประกาศออกมาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ผลที่น่าจะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นก็น่าจะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ก็มองว่าคงดูเรื่องของการปรับประมาณการนะคะสำหรับเศรษฐกิจไทยในปีนี้แล้วก็ในส่วนของปีหน้าด้วยนะคะ ส่วนตัวตลาดหุ้นเองเนี่ยต้องถือว่าดีดตัวขึ้นไปเหนือ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ แล้วย่อตัวลงมาคงไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะ ก็มองว่าเเริ่มที่จะไม่ได้ถูกมากนักในเชิงเปรียบเทียบนะคะ ทั้งในในเชิงของ พี อี นะคะ แล้วก็ ในแง่ของปัจจัยหรือว่าแรงหนุนจากเรื่องของแรงซื้อของฟันฟลอต่างชาติที่น่าจะน้อยลงอยู่แล้วนะคะ ในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนน่าจะเป็นเดือนที่เป็นเป็นช่วงที่ต่างชาติน่าจะมีแรงขายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ไม่อยากให้ ดูหวาดวิตกไปสำหรับตัว การขายของต่างชาตินะคะ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาต้องต้องถือว่าตลอดปีที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยของเราในรอบปีนี้เนี่ยต่างชาติ อยู่ในลักษณะของการซื้อสลับขายมาตลอดทางนะคะ เพราะฉะนั้นถือหุ้นไทยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างน้อยนะคะ คือถ้าจะขายออกไปเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นว่าน่าจะเป็นแรง sell off ที่แรงๆแล้วนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าโดยรวมแล้วต่างชาติก็น่าจะยังคงเทรดอยู่ใน pattern เดิมนะคะ ก็น่าจะอยู่ข้างขายในช่วงปลายปี ส่วนกลุ่มที่จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นก็หนีไม่พ้นกลุ่มสถาบันนะคะ ที่มีแรงซื้อเข้ามาช่วยประคองตลาดได้ค่อนข้างดีนะคะ ในช่วงนี้ก็น่าจะมีแรงซื้อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็น่าจะมากที่สุดในเดือนธันวาคมนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยที่ย่อตัวลงในรอบนี้เนี่ยก็ยังมองไม่น่าที่จะดูตกใจในระหว่างวันวันนี้อาจจะมีเรื่องของการย่อตัวลงสลับบ้างนะคะ แต่ว่ากรอบของการพักฐานถ้าจะกลับมาอยู่ในกรอบของการพักตัวอีกระลอกหนึ่งเนี่ยก็ ขอให้ดูที่แถวๆประมาณ หนึ่งห้าหกสอง นะคะ อย่าให้หลุด กรอบนี้ ถ้าหลุดกรอบนี้ลงไปน่าจะลงไปลึกได้มากกว่านี้นะคะ แต่ถ้าไม่ไม่หลุดเนี่ยก็ถือว่าจะเทรดอยู่ในกรอบ sideway ต่อไปอีกระยะหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่ยังมีปัจจัยในเรื่องของผลประกอบการสำหรับไตรมาสที่สามเนี่ยยังคอยประคองตลาดอยู่อย่างน้อยในช่วงสองสัปดาห์ข้างหน้านะคะ ในแง่ของกลยุทธ์ในระยะสั้นนะคะ ก็ให้เน้นทยอยซื้อในช่วงอ่อนตัวเป็นหลักนะคะ ก็มองแนวรับวันนี้แถว หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ นะคะสำหรับแนวต้าน หนึ่งห้าแปดห้า นะคะ ถ้าขยับขึ้นไปได้ก็คงขึ้นไป test ตัวแนวต้าน หลักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ นะคะ พอร์ตลงทุนระยะสั้นตอนนี้คงไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ เน้นเรื่องของ earning play เป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้จับตาดูการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐที่ส่งผลกระทบต่อบาทในช่วงนี้ด้วยนะคะ ที่มีการอ่อนค่าลงไปค่อนข้างเร็วนะคะสำหรับหุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance นะคะ มีเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะ ก็จะมีตัว เอ อี ซี นะคะ Life นะคะ แอล ไอ วี อี นะคะ พี เอ อี Chao Steel นะคะ เอ่อ เอส พี เอ นะคะ ที เอส อี นะคะ อี ซี เอฟ แล้วก็ เอ อี ซี Warrant สอง นะคะ ส่วนหุ้นที่น่าจับตาสำหรับกลุ่มที่มีโอกาสที่จะครบเกณฑ์ cash balance นะคะ มีจำนวนมากเช่นเดียวกันนะคะ ก็ให้จับตาสำหรับตัว ที ดับเบิลยู แซด นะคะ M-Link บี ที ซี นะคะ Team Precision นะคะ ไอ เน็ต นะคะ ที ซี เอ็ม ซี นะคะ เอ่อ อี ไอ ซี อี เอ เจ พี นะคะ ซี จี ดี Warrant สาม นะคะ พี แอล อี Warrant สอง แล้วก็ Thai Warrant หนึ่ง นะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นเมื่อวานนี้มี Take Profit ตัว ที ยู เอฟ ออกไปทำกำไร สี่จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ คงเหลือถือตัว บี จี เอช Robins แล้วก็ตัวพฤกษา Real Estate ไว้นะคะสำหรับกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เมื่อวานนี้ในทำนองเดียวกัน Take Profit ตัว ที ยู เอฟ ออกไปที่ เจ็ดสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า นะคะ แล้วก็ Exit ตัวเอ่อ ตัว พี เอส ออกไปด้วยนะคะ ที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า นะคะ ส่วนตัว ที ที เอ ตัดขาดทุนออกไปในระหว่างวันนะคะ คงเหลือถือสถานะต่อคือ ไอ อาร์ พี ซี นะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ เอ่อ เอส ซี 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 แล้วก็ตัว เอ็ม เอฟ อี ซี ค่ะ ส่วนสถานะแพเทรดคู่ Advanced ดี แท็ก นะคะ ยังคงสถานะต่อค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ